สวัสดีค่ะแฝดสี่พี่เพื่อนเพลงทำค่ะ ไปเที่ยวทะเลกันค่ะ เย้ เย้ ได้ไปเที่ยวทะเลแล้ว ไปว่ายน้ำไปเล่นทรายไปเล่นทะเล
ของกันก่อนนี่อะไรกันไปบ้างเนี่ย
ก็เอาของเล่นว่ายดำน้ำไปด้วยแล้วล่ะ
แล้วก็นี่ไม่ใช่แค่ครีมกันแดดที่ขาดไม่ได้นะ ก็คือโลชั่นบำรุงผิว
จอห์นสันเบบี้โลชั่นเราใช้ทุกวันเลย
อืม
มามีทำไมมีต้องเอาไปทุกครั้งเลยเหรอคะ
โอ้โห ก็ยิ่งไปเที่ยวอย่างนี้นะ กิจกรรมแน่นๆมากเลยเมื่อกี้ไหนใครบอกว่าจะไปทำอะไรกันบ้างนะ
เราจะไปว่ายน้ำเราจะไปขี่จักรยานค่ะ
โอ้โหไหนแดดจะร้อนเนี่ยเหงื่อก็ออกง่ายอีกใช่ไหมผิวเด็กๆแบบหนูเนี่ยยังบอบบางเพราะว่าชั้นผิวหนังเนี่ยเขายังพัฒนาไม่เต็มที่
แล้วพี่หนูจะเป็นยังไงคะ
ก็หนูเห็นไหมล่ะว่าบางทีหนูกลับมาจากไปวิ่งเล่นเนาะเออหนูก็จะมีรอยแดงที่ผิวผิวสักๆเนี่ยเพราะว่าเขาเกิดจากการที่เราผิวของเราเนี่ยเสียความชุ่มชื้นไปก็เลยทำให้เราเนี่ยเป็นรอยแดงแล้วก็เป็นขุยได้ง่าย
อ๋อจริงด้วยแล้วก็หนูว่าค่ะเล่นไม่สนุกเลย
โอเคเดี๋ยววันนี้นะมามีจะมีอะไรสนุกสนุกมาให้หนูทดลองกันเราจะมาวัดค่าความชุ่มชื้นของผิวกันหนูจะได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นว่าทำไมเนี่ยโลชั่นถึงเป็นสิ่งจำเป็นเป็น item ที่ขาดไม่ได้เลยโอเคนะใครพร้อมแล้วบ้างเรามาวัดค่ากันดูดีกว่า นี่นะ เป็นเครื่องวัดค่าความชุ่มชื้นของผิว แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำกันแล้วมาวัดค่าดูกันอีกทีนึงโอเคไปไหม
ได้ อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ทำไมใส่ชุดว่ายน้ำกันมาเนี่ย
อ้าวก็หนูทำเหมือนหนูไปว่ายน้ำมาตัวเปียกๆมาเลยหนูว่าผิวหนูต้องชุ่มชื้นขึ้นมากเลย
โอ้อยากไปเที่ยวกันมากเลยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเรามาวัดค่ากันอีกทีนึงว่าหลังอาบน้ำมาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
มามีทำไมเข้ามาลงเหรอคะหนูเพิ่งอาบน้ำมาเปียกๆเลยนะคะ
ก็รู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลังอาบน้ำเนี่ยผิวเราเนี่ยจะเสียความชุ่มชื้นเนี่ยไปมากถึง สองจุดห้า เท่าเลยนะยิ่งเราแช่น้ำนานเท่าไหร่เนี่ยนะก็ยิ่งเสียความชุ่มชื้นกันมากไปเท่านั้นแถมถ้าเป็นคลอรีนนะเหมือนที่เราไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำอ่ะโอ้ยิ่งเสียความชุ่มชื้นมากขึ้นไปอีก
หนูนึกว่าเล่นน้ำแช่น้ำมันจะผิวชุ่มชื้นขึ้นนะเนี่ย
ใช่เลยเราถึงต้องทาโลชั่นหลังอาบน้ำทันทีไงอ่ะเดี๋ยวมาทาโลชั่นแล้วก็ไปวัดค่ากันอีกทีหนึ่งไหนใครใช้โลชั่นตัวไหนบ้าง
จะใช้จอห์นสันโลชั่นเวฟแรงค่ะ
ใช่เพราะว่าผิวหนูว่าบอบบางกว่าแล้วก็ชอบแพ้ง่าย
หรือว่าเขาต้องทำมาจากนมกับข้าวแน่นอนแบบนี้
อืมใช่เลยตัวนี้เขามีสารสกัดจากน้ำนมที่เขาบอกว่ามีน้ำนมเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหมาะกับผิวบอบบางแล้วก็ที่มีแนวโน้มระคายเคืองง่ายตัวสารสกัดจากน้ำนมเนี่ยเขาจะช่วยบำรุงผิวสารสกัดจากข้าวเนี่ยเขาจะช่วยปกป้องผิวให้แข็งแรงที่เขาบอกว่าตัวนี้นะช่วยปกป้องความชุ่มชื้นยาวนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะก็คือตลอดวันเลยแล้วก็ที่สำคัญที่แบบมีชอบมากๆเลยนะเพราะเขาอะไม่มีใส่สารระคายเคืองที่ทำให้แบบระคายเคืองผิวพาราเบน พาทาเลต ซัลเฟต แล้วก็สีสังเคราะห์ด้วย
หนูชอบทาแล้วสบาย ผิวไม่เหนียวตัวแล้วก็หอมด้วย
อ้าวอีกสองคนมาทาโลชั่นแล้ว
ค่ะหนูใช้ตัวนี้ค่ะ Johnson Baby Pink ค่ะ เขาทำให้ผิวหนูนุ่มมากแล้วก็กลิ่นเหมือนแป้งเด็กด้วยค่ะ
โอ้กลิ่นหอมเหมือนแป้งเด็กเนี่ยเขาเป็นเอกลักษณ์ของจอร์นสันเลยนะมามีเนี่ยใช้มาตั้งแต่เด็กเลยแล้วมีก็ใช้ให้หนูด้วยคือดีเนาะผิวหนูก็นุ่มๆ <laughs> ตัวเนี้ยเขามีสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวเหมาะกับผิวธรรมดาเนาะตัวสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวเนี่ยคือเขาจะช่วยดูแลผิวอย่างอ่อนโยนล็อกความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยดูแลผิวให้นุ่มนี่ไง อ่าทาโลชั่นกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาวัดค่าความชุ่มชื้นผิวกันอีกทีนึง
โห เวลาทาโลชั่นผิวหนูชุ่มชื้นขึ้นมากเลย
อืมจริงๆเราก็ใช้จอร์นสันโลชั่นกันมานานแล้วเนาะแต่พอได้มาทดลองวัดค่าเนี่ยเห็นได้เลยว่าการทาโลชั่นหลังอาบน้ำเป็นประจำเนี่ยสำคัญมากจริงๆหนูอย่าลืมทาโลชั่นกันเป็นประจำนะโลชั่นดีๆแบบเนี้ยมามีก็สบายใจเนาะที่จะให้หนูไปทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยเพราะว่าช่วยล็อกความชุ่มชื้นไม่ทำให้หนูแพ้ระคายเคืองง่ายเพราะมีผู้ช่วยล็อกความชุ่มชื้นผิวไว้เหมือนอ้อมกอดของมามีที่ปกป้องหนูตลอดทั้งวันเลย
หนูพร้อมไปเที่ยวทะเลแล้วค่ะ ใจพร้อมตัวพร้อมผิวก็พร้อมแล้วค่ะ
เย้ไปเที่ยวกันดีกว่า